ที่กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI พนักงานสอบสวนควบคุมตัวนายชนินทร์เย็นสุดใจ นายชนินทร์นี่เป็นอดีตประธานกรรมการบริษัท Stark Corporation จำกัดมหาชน และถือเป็นผู้ต้องหาในคดีทุจริตหุ้น Stark รายสุดท้ายนะคะ หลังจากที่ตามกลับมาจากเมืองนอกได้สำเร็จ วันนี้ DSI นำตัวไปส่งฟ้องต่อพนักงานอัยการคดีพิเศษ โดยท้ายของคำร้องพนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัวค่ะ เนื่องจากว่ามีผู้เสียหายหลายคนและมีความเสียหายสูง จากนั้นได้ส่งตัวไปฟ้องที่ศาลอาญาตามขั้นตอน คุณผู้ชมจะเห็นภาพบรรยากาศนี้นะคะ ในระหว่างที่เจ้าหน้าที่ DSI นำตัวนายชนินทร์ไปขึ้นรถ ผู้สื่อข่าวเนี่ยเห็นเลยว่ามีผู้เสียหายกว่า ยี่สิบ คนมารอพบตัวนายชนินทร์อยากจะขอพูดคุยกับอดีตผู้บริหารสตาร์คท่านนี้ แต่นายชนินทร์ก็ไม่ได้ลงมาจากรถ เนื่องจากกังวลในเรื่องความปลอดภัย นี่นี่คือตัวแทนของกลุ่มผู้เสียหายนะคะ เขาก็มาถือปงถือป้ายกัน นักข่าวของเราพยายามถามนายชนินทร์ว่ามีอะไรอยากจะเล่าหรือไม่ในกรณีที่ถูกนำตัวส่งฟ้อง และเป็นผู้ต้องหารายสุดท้ายของคดีนี้แล้ว แต่เจ้าตัวปฏิเสธที่จะตอบคำถามกับสื่อมวลชนค่ะ ในมุมของทนายความของนายชนินทร์นะคะ ชื่อว่าคุณเรืองศักดิ์สุขเสียงศรี ทนายความบอกว่าคุณชนินทร์ไม่ประสงค์ที่จะประกันตัวตั้งแต่แรก และจะขอต่อสู้ตามกระบวนการยุติธรรม เหตุผลที่ไม่ประสงค์จะประกันตัว เพราะว่าเป็นห่วงความปลอดภัยของตัวเอง ถ้าออกมาใช้ชีวิตอยู่ข้างนอก ก็ดำเนินการตามกฎหมายตามขั้นตอนต่อไปค่ะ
คดีนี้นี่มีผู้เสียหายนะครับมากกว่า สี่พัน รายนะครับทั้งสถาบันการเงินนะครับผู้ถือหุ้นรายย่อยและผู้ถือหุ้นกู้ด้วยนะครับมูลค่าความเสียหายเนี่ย หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย ล้านบาทเลยทีเดียว ก็โดนส่งฟ้องไปทั้งหมดเนี่ยนะครับหกข้อกล่าวหานะครับรวมถึงเรื่องของฟอกเงินนะครับแล้วก็ปลอมแปลงบัญชีผู้บริหารทำทุจริตนะครับแล้วก็ฉ้อโกงทรัพย์สินประชาชนด้วยครับ